เหรียญหลวงปู่หวานปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับผมเป็นเหรียญของวัดพุขามหวานรุ่นพิเศษเสาห้านะครับ วันนี้จะมาชมเหรียญนี้ไปพร้อมๆกันครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเราช่อง วัน วาย วัน Channel อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมสวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วกับรายการส่องพระตามประสาวันวายวันนะครับวันนี้เป็นวันหยุดก็จะมาทำคลิปส่องพระให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเหมือนเคยนะครับผมวันนี้ก็เลยหยิบเหรียญนี้มาให้ชมกันนะครับผมถามว่าเป็นเหรียญอะไรก็ไม่รู้คือเหมือนกับเช่าหามาในราคาเหมานะครับผมแต่ว่าชอบก็เลยจะให้ดูองค์นี้กันนะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่หวานนะครับผมหลวงปู่หวานนะครับผมวัดพุขามขามหวานนะครับผมรุ่นพิเศษเสาห้านะครับเป็นเหรียญได้ทองแดงเก่าๆเหรียญดีปีลึกนะครับผมอีกหนึ่งเหรียญที่เช่าหามาเป็นเหรียญปีสองสามถามว่าเก่าไหมเหรียญนี้โคตรเก่านะครับผมก็จะมาดูกันนะครับอันนี้เป็นในกรอบแต่ว่าในแกะแกะแกะกรอบได้นะครับก็เลยจะแกะกรอบให้ชมกันนะครับนี่ฮะแกะให้ดูกันเลยนะฮะจากกรอบนะครับนะฮะนี่นะครับอ่ะดูกันเป็นเหรียญไข่นะครับผมหูหูในตัวนะครับผมว่าอ่าเนี่ยเป็นเหรียญหลวงปู่หวานนะครับผมนี่หลวงปู่หวานรุ่นพิเศษนะครับอ่ะดูกันชัดๆดีกว่านี่นะครับผมนะครับวัดพุทธวัดพุขามหวานนะครับผมรุ่นพิเศษนะครับรุ่นพิเศษเสาห้านะครับเสาห้าหลวงปู่หวานพระมสโรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอ่านถูกอ่านผิดอาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับผมก็จะมาดูกันนะครับเหรียญนี้ก็ไม่แน่ใจว่าแท้หรือเก๊เหมือนกันแต่ว่าได้มาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับผมก็จะมาดูกันนะครับไม่ชัดนี่ดีกว่าไม่ชัดไม่ชัดเอานี่นะครับนะครับรุ่นพิเศษนะครับเสาห้านะครับ นี่ ด้านหลังหลังหลังนี่ห่วงครับห่วงนี่ห่วง นี่ห่วงนะครับ ยันนะครับยัน ผิวหลังเหรียญไม่เรียบนะครับ เหรียญนี้นะครับแต่ยันคมมากนะครับ ตรงนี้จะมีเส้นมาหนึ่งเส้นนะนี่นี่ให้เห็นนะ นะครับ นี่ฮะ เห็นเส้นไหมฮะ นี่ฮะ ยันสวยยันคมนะครับ อืม นะครับ เป็นเหรียญดีปีลึกนะครับเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามครับปีนี้ปี หกสี่เกือบสี่สิบปีนะครับ ยันเป็นแท่งๆนะครับสวยงามนะครับ ตรงเลขสามจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งเห็นไหม ถ้าตัดก็มีเนื้อเกินทางตัดรอยขอบตัดนะฮะจะเป็นเนื้อเกินเกินออกมานะฮะเป็นเนื้อเกินนะครับ คมมากนะครับ <coughs> ยันนี่คมสุดๆละ เหรียญนี้นะครับ อ่ะ ตัวตัด เหรียญปีเก่านะครับ ดูหน้าหลวงปู่บ้าง นะครับก็เป็นเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญสวยๆนะครับผมกับการรีวิว เหรียญหลวงปู่หวานนะครับผมวัดพุขามหวานรุ่นพิเศษเสาห้าปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมแล้วก็รับฟังเหรียญ ครับที่ของเรานะครับผมวันนี้ก็ไม่ชมกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญนี้นะครับผม วันนี้คงต้องจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ